นี่ก็คือ ผู้ช่วยท่านอาจารย์นะครับกำลังทำพิธีผูก เยาไว้เยา เจเนอร์ไว้เจเนอร์ยุง เจเนอร์เพื่อเตรียมสวดยุงบาทในนั้นก็ในบันได5ขั้นก็จะมีการผูก หมากพลู บุรีครับ เป็นขั้นๆนะครับนี่เป็นขั้นๆเยาเจเนอร์สวดยุงบาท มามือประเพณีโสเสรนนะบาท ประเพณีแบบเขมรโบราณกันยืงครับ นี่ผู้ช่วยท่านอาจารย์ก็อีกหน้าตายังอ่อนละไม้นะครับหน้าตาอ่อนครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดี FC ทั้งหลายครับวันนี้ปราสาททองนิวครับธรรมสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับวันนี้พาท่านมาดูพิธีกรรมในการสวดโยงอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นการสวดโยงที่เราสวดอัญเชิญดวง วิญญาณของผู้วายชนครับซึ่งท่าน ได้ถึงแก่กรรมเนื่องจากท่านมา เกี่ยวหญ้าวัวแล้วก็ท่านมาพักในกระท่อมของท่านแล้วก็ท่านก็นอนเสียชีวิตนะครับที่กระท่อมหลังนี้นะครับ ไม่มีเจตนาจะลบหลู่กับผู้วายชนแต่อย่างใดครับอันนี้เพื่อทำการเป็นการให้เห็นพิธีกรรมแบบท้องถิ่นของชาวสุรินทร์นะครับวันนี้นิมนต์พระท่านมาสี่รูปเพื่อมาทำพิธีสวดอัญเชิญดวงวิญญาณของท่านณจุดที่ท่านถึงแก่อสัญกรรมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผู้ช่วยพ่อจารย์ครับกำลังทำพิธีโซนเขาโซนรูปหรือปั้นรูปทำเป็นรูปร่างของผู้วายชนนะครับเพื่อทำการพิธีสวดอัญเชิญดวงวิญญาณครับ เอาหญ้าหรือ อันนี้จะเมิ่งหมดนี่อ๋อ เอาฟางครับมาโซนเป็นรูปมาปั้นเป็นรูป แล้วก็พันด้วยด้ายสามสินนะครับ ด้ายสายสิญจน์สามเส้นครับ ตรงนี้ก็จะมีระเบียบริบจอมบัดกระเมียนกระตุม เมียนสาเทอร์มากู้วัดสาเทอร์จุมเจ้า สาเทอร์ เมียนเจเนอร์เลิงบัดเจเนอร์
เก้าอี้นี่
นี่ตามแบบฉบับกันท่าน อาจารย์ ป๊อบนะครับ
เบทางก็
เชิญดวงวิญญาณ
ตา
เตสแมงเด้อ
ตนเตี้ย
นี่จึง ตราเต
เต ตา
ตาได้เตรก็ได้ก็ตวิงเด้อกូនចៅមករាប់យកទៅហើយ
ตาภูมิตาได้
ตาภูมิตาได้เตร
ตาภูมิเจ้าที่
ตาได้ก็ตโน เตียวิ่ง
ไม่กะข้างเรียงเปียจับ
ไม่กะข้างเลย
โอ้ยเนาเต้เน่
โอ้ยเนาเต้โอ้ย
เน่ตู้ นเจ้าเนี่ยเนา
កូនចៅនៅម្ដង
ស្អែកក៏នឹងអុយទៅនៅវត្តហើយថ្ងៃនេះទៅស្រាប់ធ្វើស្រាប់អារសិនស្រោយទៅបានដល់
បីដង
ភូមិเจ้าที่ต้องมัดเอ้ยก็ไม่จับก็ไม่จองลงเองเลย
ទៅផ្ទះវិញ
អុយគិតទៅផ្ទះវិញនេះប្រពន្ធកូនមករាប់ហើយ
ចៅមករាប់កូនចៅថ្មីមកច្រើនណាស់
ไม่ខុសไม่លុះឲ្យលើយ
ไม่รู้អុយលើភូមិเจ้าที่បនដេះនៅក៏មិនទាញកតុអុយកូនចៅគិតអុយទៅនៅវត្តឯនោះ
มัดហើយភូមិเจ้าที่ต้องអុយតាស្រះតាគូតាដី
ไม่รู้
ต้องมัดហើយ
តាទាំងអស់
ไม่จับก็ไม่จองเด้อលេងគិតទៅនេះប្រពន្ធកូនមករាប់ហើយអុយណយនេះទេ
វិញកុំឲ្យគិតនៅនេះឡើយ
ផ្ទះយើងវិញ
ស្រាប់ធ្វើស្រាប់អារឯនោះខំធ្វើបុណ្យในบ้านយ៉ាងធឹធំហើយបីហើយបង ស្រាប់ធ្វើស្រាប់អាเด้อนี่มารับហើយ
និយាយលបស្រុកលបមេងលបទៀเด้อលបទៀលបមេង
ព្រមហើយនោះ
ស្រាប់ថាអារិ
สาธุพระมาจโลกาธิปติสัมปติกรัญชลีทิวรังอายาจาทาสันติทะสตาประชากชาติกาเทเสตุขมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตาสเกวลาสาทุกขันธาสาสมุทโยโหติอวิชชายตเววาเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโทสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโทสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรโทปัสสนิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโทอุปาทานนิโรธาภวนิโรโทภวนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสานิโรชันติเอวเมตาสเกวลาสาทุกขันธาสนิโรโทโหติอาทิมสมิงกายเย สาโลมานกาตันตาตโยมังสังนหารุอาทิอาทิมินจังวากังอัตยังยักนัง
กิโลมะกัง
เปียกังปะภาสังอันตังอันตคุณังอุตริยังกริสังเปตัง
เสมังโปโปโล
ยตังเสโทเมโทอาสุวสาเคโลสิงคานิกาลสิกาโมตังมาตะเกมาตะลุงกันติเมนิรเยอันตานิรเยสุสัญจเวสุกาลสเต
สุสังเกเต
สโรระเวสมหาโรระเวสดาปันเลสมหาดาปันเลสวิจัยสมหาวิจัยสโล
เคมเพีย
สมหาโลเคเปียสามพีเลโรเคนเวียเคียเรนเตียเวียองเคียระบาปเตหิเวียยังมาปสวี
เวียโส
ลาสามหานิรยาสสาเพเตนิรเยสสาธาโลกันโน
นิเรสุสัตตาก
ายเวจเวปโตเปโตเลนะโตสุเรนะภูโตเมียเมียปัญญานุเพียเวนเมียเมียเมตตา
เพียเวนเมียเมีย
กรุณานุเพียเวนเมียเมียมุตุดานุเพียเวนเมียเมียอุเบกขานุเพียเวน
เมียเมียภาษาเพเตนิรยา
ภาษาตาเนียงอวิริยโหนโตสุขิตาโหนโตนิทุขาโหนโตพเยปาเจีย
โหนโต
อนิเกียโหนโตทีเกียยุกาโหนโตอโรเกียโหนโต
ปเต
จันโตสุขีอัตเนียงปริหรันโตทัสเนนะปหาตาปาธรรมาภาวนายปหา
ตาปาธรรมา
เนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาปาธรรมาทัสเนนะปหาตาปเหตุกา
ธรรมา
ภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมา
เนวทัสเน
นะภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโน
ธรรมา
อปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปัจจยคา
มิโนธรรมาเสคาธรรมา
อเสคาธรรมาเนวเสขานาเสคาธรรมาปริตตา
ธรรมา
มหาคตาธรรมาอาปมานาธรรมาปริตตารามนา
ธรรมาม
หาคตารามนาธรรมาอาปมานารามนาธรรมาอินา
ธรรมามาจิมา
ธรรมาปณิตาธรรมาเมชาตนิยตาธรรมาสามาตนิยตา
ธรรมาอนิยตา
ธรรมามาคารามนาธรรมามาคเหตุกาธรรมามาคาธิปติโนธรรมาอุปันนา
ธรรมาอนุปันนา
ธรรมาอุปาทิโนธรรมาติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนา
ธรรมา
อติตารามนาธรรมาอนาคตารามนาธรรมาปัจจุปันนารามนาธรรมา
ชาตาธรรมาปหิทาธรรมาอาชาตปหิทาธรรมาอาชาตารามนาธรรมาปหิทารามนาธรรมาอาชาตปหิทารามนาธรรมาสนิทาสนสาปฏิฆาธรรมาอนิทาสนสาปฏิฆาธรรมาอนิทาสนาปฏิฆาธรรมาเหตุปัจจโยอรามนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยอวิกตปัจจโยเมจาดัมมาราชิกาเทเวตาวติงสาเทเวเยเมเทเวไสดาเทเวเมโนระไดเทเวปรณิเมตสาวไดเทเวเยเวพระมโลกาพระมปโรหิตามหาพระเมปริตา อปมานาเปียภาสราปริตสุเพียปมาณสุเพียสุภกินกาเวหาปเลีย อเวหาตาปาสุตัวสาสุตัวสายคณิตกาอาสานิจายตเนียงวิญญาณินจายตเนียงอากินจัญญายตเนียงเนวสัญญานาสัญญานยตเนียงมหาพรหมเม ปัทวิตุลโตเยเวคสมนเตโตจาเวจเหตวาเยเวสาชกวาเลสุปเตเยนตายทเว สาตาอิเมสาตาปาทเมอภิคิเมเวเรชเลเวทะเลเวอันตลิเคสาเพสาตาวิริยโหนโตสุขิตาโหนโตนิทุกาโหนโต ปัจเจโหนโตนิเคียโหนโตทีเคียยุกาโหนโตอโรเกียโหนโตสาปเต จันโตสุขีอัตเนียงปริหเรนโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมุหคติสมุหคตาสมุหคโตสีมาทัตตังพัทสีมายังสมุหนติตัพโพเอวังเอหินะทอนโมทอนพุทโคลนทาเคลื่อนยะเลื่อนลดลอยสมุหคติสมุหคตาสมุหคโตสีมาทัตตังพัทสีมายังสมุหนติตัพโพเอวังหินะถอนโมถอนพุทโคลนทาเคลื่อนยะเลื่อนลดลอยสมุหคติสมุหคตาสมุหคโตสีมาทัตตังพัทสีมายังสมุหนติตัพโพเอวังหินะถอนโมถอนพุทโคลนทาเคลื่อนยะเลื่อนลดลอย รอบตัวเตี้ยตัวเสียเด้อ เนยสรกเสรเนาะเนยมโนตามเวียเสรเจ้
ไม่ลึกสุดท้ายเจ๊ แจกตึกเจียครับ ราเบียมา
tự chia.
ตักไปกินตัวเอง
ครับบทสวดที่ผ่านไปเป็นบทสวด
อนุจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข รับปัวเรอสรอยตุสนุ
មានទឹកโซดาได้เลย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตนังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมวาทันติอายุวโนสุขังอาลังโสยติธรรมโมจายังนิทาสิโตเปตานปูชาจักตาอุลาราพลัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสามังคลังรากันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังรากันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ครับพิธีสวดถอนดวงวิญญาณของคุณพ่อ วันนี้ก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับลูกหลานก็ อัญเชิญดวงวิญญาณ
โอ้ลูก
กันเอารับปฏิบัติ
ស្រាប់ធ្វើស្រាប់អារីណោះ តែចង់ឲ្យទៅទៅយូរណាស់
บ้องกับมัดเออบ้อง ครับ ครับ